ทุกคนว่าทำนองเพลงนี้มันคุ้นๆไหม
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน
ใช่เราไปดูเจ้าขุนทองแบบสดมาเว้ยทุกคน คือแบบเราจำได้ดีเลยนะว่าเพลงเนี่ยมันจะมาพร้อมกับการที่แม่ปลุกเราแล้วบอกว่าตื่นเร็วเจ้าขุนทองจะมาแล้ว เสร็จปุ๊บเราต้องโดนไล่ไปอาบน้ำแล้วก็เอาข้าวมานั่งกินหน้าทีวีเพื่อรอที่จะไปโรงเรียนเว้ยแล้วเหตุการณ์ทุกอย่างนี้มันเกิดขึ้นตอนอนุบาลถามว่าจำเรื่องราวได้ไหมไม่ได้นะแต่จำความรู้สึกได้ดีมากเว้ยคือแบบแล้วแม่งโคตรดีใจที่ตอนอายุยี่สิบสามอ่ะได้กลับไปนั่งดูเจ้าขุนทองสดๆอีกครั้งหนึ่งอะแกมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยนะเว้ยกูยิ้มแล้วก็หัวเราะทั้งงานเลยแล้วงานเนี้ยนะได้ไปเจอนักดนตรีที่เขาเล่นดนตรีให้เจ้าขุนทองด้วยเขาทำเพลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมได้มีกิจกรรมร่วมแบบเขาให้โบกมือตามเขาให้ทำแบบว่าเป็นหุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็ทำมือไปซ้ายขวาเหมือนตัวเองกำลังเชิดหุ่นอยู่อะไรอย่างงี้แล้วก็ได้เห็นคนพากย์เสียงเจ้าขุนทองด้วยคือมันดีใจมากเลยอ่ะฉันไปเพราะว่าฉันอยากไปเจอพี่ขอนลอยพี่ขอนลอยน่ารักมากออกมานิดเดียวแต่ก็น่ารักแล้วมันก็จะมีตัวละครใหม่ๆที่ฉันไม่ค่อยรู้จักด้วยอย่างเช่นอีแก๊งหนูลูกกวาดเนี่ยฉันจำมันไม่ได้เลยเว้ยแต่เพลงแม่งโคตรจี้อ่ะเพลงแม่งโดนใจมากฉันจะไปตลาด อยากให้ทุกคนกลับไปสู่ชายฮูดของเราอีกครั้งหนึ่ง
ใสหนูนัดกันไว้จะไปตลาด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 